เร็ว ลึก ตกผลึกข่าว ในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์อมรรัตน์มหิทธิรุกษ์และทีมข่าว จี จี News
สนับสนุนโดย
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ ที่ธกสทุกสาขา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณอมรรัตน์ฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะวันนี้อังคารที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแล้วค่ะ
ครับ กับเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะรัฐมนตรีกลาโหม ย้ำอีกครั้งนะครับ รัฐมนตรีกลาโหมกับคลิปนะฮะดูเหมือนจะเป็นของคู่กัน
อืม ค่ะ
จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับย้อนเวลากลับไป เมื่อปีที่แล้ว
อืม
ปีที่แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัตบิ๊กโอ
ช่วงที่มีการโยกย้ายด้วย
บิ๊กโอ
ค่ะ
เหตุเกิดกันยาตุลาพฤศจิกาประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ช่วงโยกย้าย
บิ๊กโอ กำลังทำโผแต่งตั้งโยกย้ายนะฮะ
อืม
แล้วก็ ตำแหน่งที่เป็นปัญหามากเลยก็คือใครจะขึ้นปลัดกลาโหมแทนที่พลเอกเสถียรเพิ่มทองอินทร์ซึ่งเกษียณ
ใช่ที่จะลุกจากเก้าอี้เมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะมันจะมีผลต่อตำแหน่งอื่นๆในการขยับเลื่อนขึ้นมาด้วย
ในจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
บิ๊กโอต้องเรียกหารือผบ.ทุกเหล่าทัพนอกรอบนะฮะหลายรอบทีเดียว
อืม
เพื่อหาฉันทามติให้ได้
ค่ะ
เพื่อหาฉันทามติให้ได้นะฮะประมาณนั้นนะฮะ เอ่อเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมฮะ
อืมมีคลิปหลุดค่ะคลิปเสียง
อยู่อยู่ อยู่ อยู่อยู่พลเอกเสถียรเพิ่มทองอิน ก็เอาเรื่องไปร้องป๋าเปรม
อืม
เอาเรื่องไปร้องนายกปู
อืม
กล่าวหาว่าบิ๊กโอ ฝ่ายการเมืองฝ่ายนโยบายล้วงลูก
อืมการแต่งตั้งยกย้ายโผทหารในช่วงนั้น
มีหลักฐานก็คือคลิป
อืมที่มีการสนทนาพูดคุยกัน
แอบบันทึกเสียงการหารือนอกรอบอย่างไม่เป็นทางการระหว่างบิ๊กบิ๊กโอกับผบ.ทุกเหล่าทัพ
ค่ะ
พลเอกเสถียรก็อยู่ในที่อยู่ในที่หารือนอกรอบด้วย
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเรื่องก็จบลงอย่างไรครับจบลงโดยที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบคลิปสอบคนปล่อยคลิป
อืม มีอ้างว่ามีการคลิปไปตัดต่อ
สอบคนอัดคลิป ในที่สุดสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือคลิปตัดต่อ
อืม
สองคนตัดต่อก็คือพลเอกเสถียรดังนั้นต้องเล่นงานทั้งทางวินัยและอาญา
ค่ะ
จบอย่างไรไปถึงไหนผมไม่ทราบ กระพริบตาทีเดียวจากสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาอีกแล้ว
ก็เคลื่อนสู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
บิ๊กโอออกไปบิ๊กออสเข้ามาในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเอ้ยกระทรวงกลาโหม
ค่ะ กลาโหมค่ะแต่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ปรากฏว่าเข้ามาได้แค่ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
ใช่แล้ว
ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
ก็มีคลิปมาต้อนรับแล้วค่ะคลิปหลุดค่ะ
ผมถึงบอกนะฮะ
กระทรวงนี้เขามีแต่คลิป
โอก็เจอ
ออสบิ๊กออสก็เจอ
มายกออสก็เจอ รมวกหเจอรมชกหก็เจอ
อืม
มันเป็นของแสลงนะคลิปเนี่ยคลิปคลิปลับคลิปร้อนคลิปหลุดเนี่ยมันเป็นของแสลง
คลิปกับกระทรวง ของกระทรวงกลาโหม
แต่
นะคะ
ย้อนความกันสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ คลิปกระทรวงกลาโหมใช่ไหมฮะนะฮะไปฟังกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าบางช่วงบางตอนพอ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 กลิ่นนมกลิ่นเนยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ บางช่วงบางตอน เออ
เราจะได้ มันยิ่งขึ้นในการติดตามข่าว
อ่าคงจะจำกันได้นะคะไปฟังกันอีกรอบหนึ่ง
ฟังคลิปนี้ฮะฟังคลิปนี้ฮะ
ค่ะ
ชุมรับทราบแล้วก็แรกคือมีสองข้อนะครับ ข้อแรกคือ ทัพไทยคดีทบทรทอเนี่ย ผลยืนแปลง จะไม่เปลี่ยนแปลง นะฮะส่วนยังไม่อย่างนั้นก็เราได้คุยกันแล้วนะครับ แต่ถ้าหากมีจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงจะต้อง
แต่นี่เสียงเสียงใครอ่ะ
เสียงคุ้นๆนะคล้ายเสียงบิ๊กโอ
ติดต่อ แล้วต้องมีการขอแก้ไข ต้องส่งรายชื่อและลักษณ
ใช่เหรอ
เสียง
มาให้ผม
ไม่ไม่น่าใช่
นะฮะถึงจะเปลี่ยนแปลงได้
ใช่เสียงจังหวะการพูดลองฟังดี
อย่างนั้นนะครับเพื่อจะได้ เดินว่าเพื่อจะมีการแก้ไขกันจะมีปัญหาอะไรอยู่ว่า
อ๋อบิ๊กโอบิ๊กโอเสียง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 บิ๊กโออ่า
ๆอ่า ใช่ไหมล่ะคล้ายเสียงบิ๊กโอเสียง
นี้
อ่า
เนี้ยคล้ายเสียงบิ๊กโอ
ต้องแก้ได้นะ
พล
ใช่
ต้องมีปัญหาอะไรนะฮะอย่างนี้
อากาศเอกสุขุมพลสุวรรณทัศน์
ใช่จังหวะการพูดอะไรต่าง
นะ อันที่สองเนี่ยที่อยากไปปรึกษา
ๆอืม
ให้ที่ประชุมได้ได้ด้านหนึ่งก่อนเพราะถือว่าที่ประชุมนี้เป็นที่ประชุมที่ใหญ่สุดสูงสุดแล้วนะครับคือตอนนี้ระหว่าง
อืม
คือเรื่องตัวปลัดกระทรวงเนี่ย
อืม
นะฮะก็มี เสียงไปสองเสียง เราเป็นหนึ่งในเดียวกันนะทำในกระทรวงเราแต่ว่าก็ทุกคนนั่น คือผมก็อยากเสนอ ท่านรองศักดิ์เขาผู้ช่วยผบตบเป็นปลัดเสถียรก็เสนอ รองปลัดคือชาตรีขึ้นมานะครับซึ่งเป็นรองอาวุโสอยู่อันนี้ก็คือ
อืม
มันก็ก็เลยว่าต้องมาฟังความคิดเห็นของพวกเราก่อนว่า เรื่องนี้ว่าไงกันดีนะเพราะตรงนี้ถ้าไม่จบมันอยู่ไม่ได้ ของเราครับคุณนิ่งแล้วแหละแต่ว่าของของเราเองก็ อยู่นี่นะมันก็ใกล้เวลาที่รีบร้อน ที่จะประชุมอย่างที่เขียนว่าในวัน
มัน
ที่สภากลาโหมมันก็ไม่ทันเพราะ
สิบสาม ยี่สิบสาม
เก็บก็ไม่อยู่ ก็ไม่อยู่
จริงๆมันต้องต้องผ่านกระบวนการของกรรมการ ของหน่วยก่อนถึงจะให้ให้กรรมการใหญ่เห็นชอบ
เพราะนั่นคือหลักการนั่นแหละ
อันนี้ยังไม่เสร็จครับ
ท่านนั้นเองนะคือหน่วยเข้ามาผู้การเขาหน่วยส่งมาก็เราก็จบ ที่ที่พูดไปมาว่าถ้า ในกระบวนการของทัพไทยเขาส่งมายังไง เราก็อย่างนั้นของทบทรทอยังไงก็อย่างนั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปแตะเขาแต่ก็จะ มีคือติดก็จะบอกไปอย่างที่ว่านะในเรื่องนี้ปัญหาใน ในตัวในในกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยคือเรื่องวันหลักเนี่ยก็มีคุยกันแล้วมันมัน ตรงนี้กันอยู่ก็อยากถามที่ประชุมนี้เพราะว่าถือว่าอะไรยังไงตรงนี้นะครับ
อืม
ลองพิจารณาที่ว่ายังไง ระหว่างธนงศักดิ์กับ อ่าเจี๊ยที่ว่าอย่างนี้นะ จะเอาจะเอาใครดีอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันมีสองอย่างเจี๊ยบว่าไง
ญาติกับกับเรียนนะครับ ก็ตามกติกาเนี่ยเรามีมีไอ้กฎกติกาอยู่ว่าใช้เสียงข้างมากอะไรนะครับ แต่จากพอดีผม อยู่ในเหตุการณ์มาสามปีแล้วนะครับ
อ่า
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะปีแล้วผมเป็นคนทำเลย ที่พี่ตุ้ยให้ผมทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปีก่อนเนี่ยผมทำประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ครับ อันนี้ แล้วก็จะอยู่ในเหตุการณ์ที่พี่ๆเราทัพก็คุยกัน ซึ่งเขาก็ทำกันมา อย่างเงี้ยเป็นเป็นมาตรฐานก็คือว่า เราจะไม่ไม่ยกมือที่หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าถ้ายกมือเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นความพี่น้องครับผมครับ
พี่น้องกันแล้วพูดรู้เรื่องอ่า อย่างนั้น
แต่ว่าถ้านั่นเราก็จะมีคอมเมนต์มีคอมเมนต์แล้วในที่สุดก็จะ ก็จะสุกลงท้ายก็จะให้เรา
อ่ะพอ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 
พอพอจำกันได้นะ
จำได้ไหมครับ ปีที่แล้วระหว่างทำโผแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพล
ค่ะ
ทุกเหล่าทัพนะครับ
อืม
ปัญหาเกิดที่ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมเพราะเหตุพลเอกเสถียรเพิ่มทองอิน บิ๊กเปียกบิ๊กเปียก
อืม
บิ๊กเปียก เกษียณใครจะขึ้นมาแทนบิ๊กเปียกผลักดันรอรองปลัดกลาโหมพลเอกชาตรีทติถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
ขณะที่บิ๊กโอรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเสนอชื่อพลเอกธนงศักดิ์ผู้ช่วยผบ.ทบ
อืม พลเอกธนงศักดิ์ ค่ะ
ว่ากันที่จริงชื่อธนงศักดิ์ บิ๊กโต ยกมือเชียร์เต็มที่เลย
อืม
เพราะเหตุเปิดที่ทางให้ว่างขึ้นในละในระนาบห้าเสือทบ
ห้าเสือทบ
ทำให้บิ๊กตู่สามารถจัดวางอะไรต่อมีอะไรได้เต็มไม้เต็มมือและเยอะขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
มันก็สมประโยชน์ระหว่างบิ๊กตู่กับบิ๊กบิ๊กโอ
อืม
แต่ แต่บิ๊กตู่ฉลาดบิ๊กตู่ก็เก็บอาการรักษารูปมวย
อืม อืม
นะฮะถูกไหมฮะบิ๊กโอนี่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกลาโหมก็เอ็กซ์ไซส์เต็มที่
อยากเคลียร์ให้จบก่อนไง เข้าที่ประชุมใหญ่
วิธีการวิธีการก็คือเรียกหารือ คือเขาจะมีคณะกรรมการในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายนายพลทุกเหล่าทัพนี่แหละเขาเรียกว่าคณะกรรมการเจ็ด หรือหกอรหันต์
รอบที่แล้วมีหก
ถ้ามีรัฐมนตรีว่าการและมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมก็จะเป็นเจ็ดอรหันต์
ก็จะเป็นเจ็ด ใช่ตอนนี้เป็นเจ็ด แต่ครั้งที่แล้วยกย้ายมีแค่หก
แต่ครั้งที่แล้วไม่มีรัฐมนตรีช่วย
ใช่
มันก็มีแค่หกอรหันต์หกอรหันต์นี้เท่านั้นน่ะนะครับฝ่ายการเมืองแค่หนึ่งเดียวอีกห้านั้นข้าราชการหมดนะฮะ
อืม ใช่ ผู้นำเหล่าทัพกับผบสูงสุด
ถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม โหวตฝ่ายการเมืองก็แพ้แล้ว
อืม เสียงน้อย
ทีนี้ทีนี้บิ๊กโอก็เรียกหารือนอกรอบนะ
อืม
ก็มากันครบทั้งหกอรหันต์เนี่ยหารือนอกรอบก่อน
ค่ะ
ระหว่างชื่อธนงศักดิ์กับชาตรีจะอย่างไรจบกันตรงไหนได้บ้างอย่างไรประมาณนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏว่าพลเอกธนงพลเอกเสถียรเพิ่มทองอิน แอบ แอบอัดเทปเสียงการหารือ บันทึกเสียงขณะที่บิ๊กโอกำลังกล่อมบรรดาอรหันต์บรรดาผบ.เหล่าทัพทั้งหลายให้โอเคกับชื่อพลเอกธนงศักดิ์
อืม ค่ะ
และเอาคลิปตรงนี้ แนบแนบท้ายเอกสาร ทำไปยื่นกับป๋าเปรม
อืม
ประธานองคมนตรีไปยื่นกับคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีกล่าวหาบิ๊กโอล้วงลูกผิดกฎหมายทหารประมาณนั้นโอ้ใหญ่โตมโหฬารเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็พิตาทีเดียว เจอคลิปอีกแล้ว
ปีนี้ ปีนี้ ต้อนรับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมคนใหม่
อ่ะฟังคลิปต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กโอบิ๊กออสกันสักนิดฮะเชิญฮะ
มันทำให้
ซอฟเลย
มันซอฟ ของท่านแรงหน่อยบางทีไม่พอใจว่าตรงๆ
ใช่เราเป็นนักเรียนในร้อยนิสัยมัน มันยังนิสัยมันเหมือนทหารอ่ะ
ครับ
มีอะไรตรงไปตรงมา ห่วยก็ว่าเลย
เหมือนในสมัยไอ้สุรยุทธ์มัน
แค้นอ่ะ
ไอ้สุรยุทธ์มัน ที่ท่านด่าในห้องประชุมวันนั้นนะ
อืม
ด่าตรงๆเลย
แล้วพี่จิ๋วเงียบเลยโวย วันนั้น
นี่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 
พูดแรง
มันมีสองเสียงใช่ไหมเสียงหนึ่งชัด
มันก็ทำแรง มันทำเกินเหตุนะ
ชัดมากเลยอีกเสียงหนึ่งก็ห่างๆไปนิดหนึ่ง
เบา อืม
ไอ้เสียงที่ชัดมากเสียงที่ใกล้มากเนี่ยฟังอย่างไรก็คล้ายกับเสียงบิ๊กออสพลเอกยุทธศักดิ์ศรีประภา
ครับ ก็รัฐบาลรู้เรื่องรู้เรื่องดีวะ ขนกำลังไปเสร็จ
อืม
ส่วนเสียงที่ห่างๆไปสักนิดหนึ่งเนี่ยเขา
เอากำลังกลับมาไม่ได้ ต้องมาขอเงินท่านอีกตั้งพันกว่าล้าน
บางคนสงสัยว่ามันคล้ายเสียงของคุณทักษิณชินวัตร
โอ้โหบ้าจริง
อืม
อ่ะก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป
ตอนนั้นผมลองไปไปกระซิบท่านบอกไม่ให้
ก็ว่ากันไปนะฮะ
เสร็จแล้วท่านบอก
รู้สึกว่า กลาโหมเนี่ยทหารเนี่ยกลาโหมกับคลิปนี่มันไม่ห่างกันเลยนะ
ให้ไปแล้ว เหรอครับ อ๋อ ผม
เป็นของแสลง
บอกไม่
เออเอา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 โอเคตามสมควรตามสมควรตามสมควรแก่กรณีแม่ สังคมควรคิดต่ออย่างไรแต่ว่าที่จริงในขณะที่ สื่อสื่อสื่อหลายสำนักพาดหัวข่าวนะครับว่าคลิปร้อน จุดร้าวฉานมองหน้ากันไม่ติดระหว่างฝ่ายการเมืองกับผบ.เหล่าทัพ คลิปร้อน คลิปหลุด จุดเริ่มต้นของวิกฤตการเมืองอย่างใหม่ของรัฐบาลนายกปู คลิปร้อนคลิปหลุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับทีเดียวนะฮะก็แล้วแต่แต่ผมน่าผมผมผมสังเกตนะผมสังเกตไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ค่ะ
สองคอลัมน์ใหญ่ๆด้วยกันเป็นคอลัมน์หลักนะที่
อืม ใช่ของหนังสือพิมพ์
ถูกต้อง เอ่อคอลัมน์ที่หนึ่ง สำนักข่าวหัวเขียว
อืม
ของคุณแม่ลูกจันทร์
ค่ะ
คุณแม่ลูกจันทร์สำนักข่าวหัวเขียวเนี่ย หน้าหนึ่งแล้วไปต่อหน้าสองนะ
ค่ะ
แม่ลูกจันทร์บอกว่าก็รับไปเลยว่าคลิปที่มันหลุดออกมานั้นเป็นเสียงคุณทักษิณเป็นเสียงพลเอกยุทธศักดิ์จริง
อืม อืม
จริงแล้วอย่างไร คุณแม่ลูกจันทร์บอกว่าโปรดสังเคราะห์สาระที่เขาสนทนากันในคลิปให้ดี
อืม
ๆสังเคราะห์ดีๆสังเคราะห์ดีๆ
ใช่ค่ะ เขามีการบอกว่าให้ไปสังเคราะห์และฟังดีๆ แล้วจะได้ข้อความบางมุม
สังเคราะห์ดีๆแม่ลูกจันทร์บอกว่ารับไปเลยจริง
นะคะ ว่ามัน
แต่ แม่ลูกจันทร์ยืนยันว่าแต่ไม่มีประเด็นไหนที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายหรือทำให้ทักษิณต้องเดือดร้อนมากกว่าที่เดือดร้อนอยู่ในจุดปัจจุบัน
คอขาดบาดตาย อืม
ถ้ามองแง่ดีคลิปลับชุดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าทักษิณชูบทบาทยิ่งลักษณ์เป็นหัวหน้ารัฐบาลตัวจริง
อืม
เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยตัวเองถึงขนาดย้ำว่าถ้ามีปัญหาสำคัญให้รายงานตรงถึงนายกปู
อืม
ถ้าเป็นประเด็นความมั่นคงให้ปรึกษานายกปูและผบ.เหล่าทัพทั้งสี่คนก่อนตัดสินใจดำเนินการ แม่ <laughs> แม่แต่มีอันหนึ่งด้วยนะ ข้อเขียนข้อเขียนของคุณแม่รุจันทร์มีอันหนึ่งด้วยนะ
อืม อันหนึ่งในคลิปลับ
อันหนึ่งในคลิปลับมีการวิเคราะห์ผู้นำเหล่าทัพแบบเรียงตัวไล่ตั้งแต่ผบ.สูงสุดผบ.ทบ ผบ.ทอ ผบ.ทร ครบวงจรแต่
อืม
แม่รุจันทร์มีแต่อีกแล้ว